ถ้าเกิดว่าเขาได้ ห้า ล้าน subscriber ใน YouTube ก็น่าจะเป็นตัวเลขที่จะทำให้เขาโอเค ที่จะมาให้สัมภาษณ์ ขอความร่วมมือจากทุกคนช่วยหน่อย พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกคนในครอบครัวในตระกูล ให้ไปกด subscribe ช่องของพี่จองกับคาเลน ใครอยากดูสัมภาษณ์พี่จองกับคาเลนบ้าง อยากดูไหม อยากมาก แล้วเราก็เป็น เอฟ ซี เขาเหมือนกับหลายๆคนจะบอกว่าช่วงไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาได้มีโอกาสคุยกับทางผู้จัดการพี่จองกับคาเลนและน้องน่ารักมาก น้องก็แบบอยากมาสัมภาษณ์อยากออกรายการ แต่ทีเนี้ยเขามีความรู้สึกว่าเขาอะต้องพิสูจน์ตัวเองก่อน ว่าเขาเป็นที่รักของทุกๆคนทุกคนชอบเขาจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยถามเขาบอกว่าอ้าวแล้วเมื่อไหร่ล่ะเขาบอกว่าน้องๆเขาก็ตั้งไว้ว่าประมาณ ถ้าเกิดว่าเขาได้ ห้า ล้าน subscriber ใน YouTube ก็น่าจะเป็นตัวเลขที่จะทำให้เขาโอเค ที่จะมาให้สัมภาษณ์ ดังนั้นเราก็จะแบบขอความร่วมมือจากทุกคนช่วยหน่อยไปกด subscribe ฝากแชร์คลิปนี้ออกไป เดี๋ยวปะลิงก์ YouTube ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกัน บอกพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกคนในครอบครัวในตระกูล ให้ไปกด subscribe ช่องของพี่จองกับคาเลนเพราะตอนนี้มีประมาณสองล้านกว่า ถึง ห้า ล้านเมื่อไหร่ เราจะได้เจอกับเขาอย่างแน่นอน ดังนั้น please ขอร้อง ทีมงาน Woody World ทุกคนชอบเขามาก และเดี๋ยวเราจะติดตามกันไปเรื่อยๆ ฝากด้วยนะครับทุกคน
ทัวร์ลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับพิธีกรชื่อดังวูดดี้วุฒิธรมิลินทจินดา หลังออกมาโพสต์คลิปใน อินสตาแกรม บอกว่าใครอยากให้วูดดี้สัมภาษณ์พี่จองกับคัลแลน เราต้องช่วยกันแล้วครับ วาระแห่งชาติคัลแลนเฮชเบอรี่ชื่อช่อง YouTube พี่จองกับคัลแลนนะครับ คือในคลิปเนี่ยคุณวูดดี้บอกว่าตัวเองอยากสัมภาษณ์คัลแลนกับพี่จองมาก เพราะทุกคนชื่นชอบมาก ก็เลยติดต่อไปทางผู้จัดการของทั้งสองหนุ่มเกาหลีเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งทางผู้จัดการบอกว่าสองหนุ่มอยากมาออกรายการมากค่ะ แต่บอกว่าทางพี่จองกับคัลแลนอยากพิสูจน์ตัวเองก่อน ว่าเขาเป็นที่รักของทุกคนจริงๆ ก็เลยถามเขาว่าเมื่อไหร่ ทางผู้จัดการก็บอกว่าทั้งสองหนุ่มตั้งเอาไว้ว่า ถ้ายอด subscribe ถึง ห้า ล้าน น่าจะเป็นตัวเลขที่ทำให้ทั้งสองคนโอเคที่จะมาให้สัมภาษณ์ คุณวูดดี้เลยอยากขอความร่วมมือทุกคนช่วยไปกด subscribe ช่องคัลแลนเฮชเบอรี่บอกญาติพี่น้องให้ไปกดช่องนี้ด้วยจะได้ดูพี่จองกับคัลแลนมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ทำให้แฟนคลับพี่จองกับคัลแลนเข้าไปถล่มเม้นต์ใน ไอ จี ของวูดดี้ค่ะ หลายคนไม่เห็นด้วยที่วูดดี้มาโพสต์คลิปแบบนี้ เพราะที่ผ่านมาก็น่าจะทราบว่าทั้งสองคนไม่อยากไปออกรายการหรือให้สัมภาษณ์ที่ไหน ตั้งแต่ตอนที่เริ่มมีชื่อเสียงในระดับประเทศ การออกมาโพสต์คลิปแบบนี้เหมือนเป็นการกดดันคัลแลนกับพี่จองให้เขาต้องมาออกรายการของคุณวูดดี้หรือไม่ และการที่ผู้จัดการบอกว่าให้รอให้ได้ ห้า ล้าน subscribe ก่อน ก็เหมือนเป็นการปฏิเสธคุณวูดดี้ไกลๆแล้วหรือไม่แฟนคลับที่เข้าไปเม้นเช่น บอกว่าให้เขาอยู่ในที่ของเขา รู้จักเขาเท่าที่เขาอยากให้เห็น ชื่นชมในแบบที่เขาอยากจะเป็นดีกว่าไหมคะ ยิ่งเปิดเยอะ ดราม่าก็จะเยอะ วูดดี้เนี่ยอย่าไปกดดันเลยค่ะ ดูไม่ออกหรือคะว่าเขาปฏิเสธทางอ้อม อันนี้คือปฏิเสธแบบอ้อมๆแล้วนะคะ เขาไม่อยากให้สัมก็ไม่ต้องไปสัมค่ะ รู้เท่าที่เขาอยากให้รู้ เคารพ privacy นะคะ ถ้าคุณชอบพวกเขาจริงๆ ให้พวกเขาอยู่ในที่ของพวกเขาดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ ถ้าอยากดูสัมภาษณ์เดี๋ยวไปตามดูในช่องของคัลแลนเองได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นคนหนึ่งที่อยากดูนะ แต่ถ้าออกทอล์กโชว์ไทยแล้วต้องโดนถามคำถามส่อมากๆ เลือกไม่ดูดีกว่า สงสาร ไม่อยากให้เขาลำบากใจตอบ การตั้งเงื่อนไขอาจเป็นการปฏิเสธทางอ้อมมากกว่าสำหรับคุณวูดดี้ วุฒิธร มิลินทจินดา เรียกว่าเป็นพิธีกรอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่ารายการของคุณวูดดี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์บุคคลดังๆระดับโลกเยอะมาก อย่างเช่นเดวิดแบ็คแฮม โรเบิร์ตแพตตินสัน เฉินหลง ลิซ่าแบล็คพิงค์ และเซเลบอีกเยอะแยะมากมายทั้งไทยและต่างประเทศค่ะในส่วนของสองหนุ่มพี่จองกับคัลแลน ยูทูบเบอร์เกาหลีที่กำลังมาแรงที่สุดในเมืองไทยตอนนี้ ที่ผ่านมาหลังดังเป็นพลุแตกยังไม่มีรายการใดได้สัมภาษณ์ทั้งสองคนค่ะ ซึ่งทางพี่อั๋นภูวนาถเคยออกมาเปิดเผยว่าค่าตัวทำคอนเทนต์สองคนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านบาท ไม่ใช่จ้างเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ แต่เป็นค่ามาออกรายการ ซึ่งก็มีแฟนคลับหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยเผยว่าสาเหตุที่ทั้งคู่ตั้งค่าตัวสูงแบบนี้ เป็นเพราะว่าไม่ต้องการให้ใครมาจ้างมากกว่า ก็ต้องมาติดตามกันต่อค่ะว่าหากยอด subscribe ช่อง คัลแลน เฮชเบอรี่ ถึง ห้า ล้าน วูดดี้จะได้สัมภาษณ์หรือไม่ หรือจะเบรกโปรเจกต์ไว้ก่อนแค่นี้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ